สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฉีกกฎความสำเร็จ ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักเรื่องราวของคนที่กล้าทำลายกฎเกณฑ์ และสร้างเส้นทางความสำเร็จแบบของตัวเอง วันนี้ฉันจะมาพูดคุยเรื่องที่สำคัญมากในชีวิตของเรา นั่นคือการค้นหาความหลงใหลของตัวเอง และการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงโลก ฉันเชื่อว่าทุกคนในที่นี้จะได้พบกับความหลงใหลของตัวเองแน่นอน เพราะความหลงใหลนั้นมันเป็นของขวัญที่มาจากสวรรค์ เราทุกคนมีสิ่งที่เราหลงใหลอยู่ แต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราเลือกได้ ความหลงใหลจะค่อยๆเข้ามาหาเราเอง สิ่งสำคัญคือเราต้องตื่นตัวและเปิดใจรับมัน เราต้องคอยมองหาและลองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เมื่อไหร่ที่เราพบกับสิ่งที่เราหลงใหลจริงๆแล้ว นั่นจะเป็นของขวัญที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา เพราะมันจะเป็นเข็มทิศที่ชี้ทางให้เรา บอกเราว่าเราควรจะไปทางไหน และจุดประสงค์ของชีวิตเราคืออะไร คุณสามารถมีงาน หรือคุณสามารถมีอาชีพ หรือแม้กระทั่งคุณสามารถมีพันธกิจ สิ่งที่ดีที่สุดคือการมีพันธกิจของตัวเอง เมื่อคุณพบกับสิ่งที่คุณหลงใหลแล้ว การทำสิ่งนั้นจะไม่ใช่แค่งานอีกต่อไป ส่วนใหญ่แล้วเด็กๆ และผู้ใหญ่ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองหลงใหลอะไร รู้มาตั้งแต่นานแล้ว ฉันไม่คิดว่าการหาความหลงใหลจะยากขนาดนั้น สิ่งที่ยากกว่าคือ บางครั้งเราปล่อยให้เหตุผลมาจำกัดความหลงใหลของเรา เราปล่อยให้ความคิดเชิงตรรกะมาขัดขวางสิ่งที่ใจเราอยากทำ นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงให้ได้ ส่วนที่หนึ่งการเป็นผู้นำและความกล้าหาญ ในฐานะที่ฉันเคยเป็นผู้บริหารในบริษัทขนาดใหญ่ หนึ่งในหน้าที่สำคัญของฉัน คือการสร้างให้คนอื่นๆ กล้าหาญมากขึ้น คนเรามักจะกังวลกับสิ่งที่ยังไม่สำเร็จ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ บางครั้งความกังวลนี้ก็มีประโยชน์ แต่การทำให้คนกล้าลงมือทำมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ฉันต้องคอยให้กำลังใจและสนับสนุนพวกเขา เพราะเมื่อเรากล้าลงมือทำเราจะได้ทำการทดลองหลาย ๆ อย่าง การทดลองเหล่านี้เราไม่รู้เลยว่าอะไรจะสำเร็จ อะไรจะล้มเหลว การทดลองนั้นพื้นฐานแล้วมันสร้างมาจากความล้มเหลว แต่ความสำเร็จเพียงไม่กี่ครั้งที่โดดเด่น สามารถชดเชยความล้มเหลวนับไม่ถ้วนได้ ยกตัวอย่างเช่น เอ ดับเบิลยู เอส Kindle หรือ Prime ที่กลายเป็นส่วนสำคัญของธุรกิจ ความสำเร็จและความล้มเหลวเหล่านี้ทำให้เราเข้าใจว่าการกล้าลองมีค่าจริง ๆ และความสำเร็จเหล่านี้สามารถชดเชยค่าใช้จ่ายได้หมด ฉันเองในอาชีพของฉันได้ใช้เงินไปหลายพันล้านเพื่อความล้มเหลว นี่คือตัวเลขจริง ๆ ใช้เงินหลายพันล้านกับความล้มเหลว คุณอาจจะยังจำ pets dot com หรือ Zune ได้ ผลิตภัณฑ์และบริการเหล่านี้ไม่ประสบความสำเร็จ แต่นั่นไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือ บริษัทที่หยุดลองสิ่งใหม่ หรือบริษัทที่ไม่กล้ายอมรับความล้มเหลว ผลลัพธ์สุดท้ายจะเลวร้ายมาก พวกเขาจะทำได้แค่ยึดมั่นกับสิ่งที่มีอยู่ในตลาดเท่านั้น ส่วนบริษัทที่กล้าลองสิ่งใหม่ กล้าลองในระดับใหญ่ พวกเขาจะเป็นผู้ที่อยู่รอด ฉันไม่เห็นด้วยกับการขายบริษัท นั่นเป็นสิ่งที่ทำเมื่อหมดหนทางจริง ๆ เท่านั้น ส่วนที่ สอง ความสมดุลในชีวิตและการทำงาน มาพูดกันเรื่องความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงานกัน ฉันคิดว่าคนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเรื่องนี้ เขาทำงานอย่างไม่มีความสมดุลเลย ไม่มีความสมดุลระหว่างชีวิตและการทำงานเลย เรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละวัน แต่หลายคนจัดเวลาอย่างสับสน ใช้ชีวิตอย่างเศร้าโศก และสิ้นเปลืองพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ เราต้องหาจุดสมดุลของตัวเองให้ได้สำหรับคนส่วนใหญ่แล้ว เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการว่า งานที่เราทำมีความหมายหรือไม่ คนเราอยากรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันน่าสนใจและเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราที่เลือกท้าทายตัวเอง เราพยายามสร้างอนาคตที่เป็นไปได้สำหรับคนที่สนใจเรื่องนี้ มันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมาก เราต้องแข็งแกร่งและคล่องตัว เราต้องรับความเสี่ยงได้ และตอบสนองอย่างรวดเร็ว พร้อมสร้างสรรค์นวัตกรรม เราต้องลองสิ่งใหม่ ๆ อย่างรวดเร็ว นี่คือกลยุทธ์ที่ดีที่สุดสำหรับอนาคต และเราต้องพึ่งพาความเป็นไปได้ในอนาคตเสมอ ถ้าเราไม่พึ่งพาความเป็นไปได้ในอนาคต อนาคตจะกลืนเราเอา อย่าหยุดนิ่งเด็ดขาด อย่าอยู่ในสภาพเดิมๆ ทุกคนจะเจอกับความยากลำบาก ฉันไม่เชื่อเลยว่าจะมีใครที่คุณรู้จักที่ไม่เคยเจอความยากลำบาก และนี่เป็นสิ่งดี เพราะความยากลำบากสอนเราให้ลุกขึ้นมาใหม่ เราจะล้มเหลวก่อนแล้วค่อยลุกขึ้นมา นี่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ ทุกคนมีพรสวรรค์ เราอยากใช้พรสวรรค์นั้นให้เต็มที่ ส่วนที่ สาม ความภาคภูมิใจและการทำงาน เมื่อเผชิญกับความสำเร็จและความยากลำบาก คำแนะนำของฉันคือ ให้ภูมิใจในตัวเอง แต่อย่าภูมิใจกับพรสวรรค์ เพราะพรสวรรค์มันติดตัวมาแต่กำเนิด ให้ภูมิใจกับความพยายามและการเลือกของตัวเองแทน ให้ฉันยกตัวอย่าง คุณอาจจะมีพรสวรรค์ด้านคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์สำหรับคุณอาจจะเป็นเรื่องง่าย แต่การที่จะพัฒนาพรสวรรค์ทางคณิตศาสตร์ให้ดีขึ้น ให้ความสามารถนั้นไปอีกขั้น อาจจะเป็นความท้าทายที่ยากมาก ต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก นั่นคือการเลือก คุณไม่ต้องภูมิใจกับพรสวรรค์ของตัวเอง เพราะมันเป็นของขวัญจากธรรมชาติ คุณรู้สึกโชคดีและขอบคุณได้ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะทำงานหนัก เลือกที่จะไปสู่เป้าหมายที่ยากขึ้น นั่นแหละคือสิ่งที่คุณควรภูมิใจจริง ๆ การประดิษฐ์สิ่งใหม่มีขีดจำกัดสูงมาก เพราะความต้องการของโลกและการเปลี่ยนแปลงซับซ้อนมาก คุณต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญในบางสิ่ง ฉันหมายถึงเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้น และเรียนรู้ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้น แต่ในเวลาเดียวกัน นี่อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เราถูกจำกัดด้วยความรู้ของตัวเอง อย่างไรก็ตาม นักประดิษฐ์ต้องมีความสามารถที่ขัดแย้งกันนี้ ต้องมีความรู้เชี่ยวชาญสูงเพื่อเป็นผู้เชี่ยวชาญ และในเวลาเดียวกัน ก็ต้องรักษามุมมองของมือใหม่ไว้ด้วย มองจากมุมมองของมือใหม่อย่างแท้จริง แม้ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นแล้วก็ตาม ฉันคิดว่านั่นคือนักประดิษฐ์ตรงแท้ นักประดิษฐ์ต้องมีความสามารถทั้งสองอย่างนี้ และความสามารถนี้ต้องทำอย่างมีสติ เป็นการตั้งใจ ฉันคิดว่าทุกคนทำได้ สามารถทำอย่างมีสติได้ คุณต้องบอกตัวเองว่า ฉันสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ และในเวลาเดียวกัน ก็รักษามุมมองของมือใหม่ไว้ด้วยค่ะ ส่วนที่ สี่ การประกอบธุรกิจและนวัตกรรม ความสำเร็จไม่มีทางลัด ต้องเดินทีละก้าว อย่าคิดหาทางลัด แต่คุณต้องมีความหลงไหล ตลกเวลา เพื่อที่จะก้าวต่อไปได้ การคิดมันง่าย แต่การเปลี่ยนความคิดให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ประสบความสำเร็จ นั่นแหละที่ยาก ในกระบวนการนี้ต้องผ่านขั้นตอนมากมาย ต้องใช้ความอดทน ความมุ่งมั่นเป็นอย่างมาก ฉันจึงมักจะบอกคนที่อยากเป็นผู้ประกอบการว่า คุณต้องมีความแข็งแกร่ง และความยืดหยุ่นพอที่จะรับมือได้ คุณต้องยึดมั่นในแนวคิดของตัวเองอย่างแน่วแน่ ถ้าคุณยึดมั่นในแนวคิดไม่ได้ คุณจะล้มเหลวได้ง่ายมาก แต่ในรายละเอียดคุณต้องยืดหยุ่น เพราะเมื่อคุณกำลังทำให้ความฝันเป็นจริง คุณอาจจะค้นพบว่าข้อสมมุติเดิมของคุณบางอย่างผิด ตอนนั้นคุณต้องสามารถปรับแนวคิดได้ ฉันคิดว่าการเปลี่ยนความคิดให้เป็นจริง และพัฒนาให้เป็นผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่ลูกค้ารับได้ และช่วยปรับปรุงชีวิตคนได้จริง ๆ ต้องใช้ความพยายามมากมาย ฉันแนะนำให้ทุกคนอย่าไปไล่ตามอาชีพที่กำลังฮิต เราเห็นปรากฏการณ์นี้ในหลายอุตสาหกรรม ตัวอย่างเช่น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช่วงฟองสบู่ ดอทคอม คุณจะเห็นหลายคนทิ้งงานเดิม หันมาทำอินเทอร์เน็ต เหมือนกับค่ายทองคำในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า ถ้าคุณกลับไปดูประวัติศาสตร์ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า จริงจัง คุณจะรู้ว่าหลายคนมาแคลิฟอร์เนียเพื่อขุดทอง คนเหล่านี้บางคนเป็นหมอ แต่ทิ้งอาชีพหมอมาขุดทอง วิธีนี้แทบจะไม่มีทางสำเร็จ แม้จะสำเร็จอาจจะเป็นเพราะปัจจัยภายนอกอื่นๆ เช่น เงินทุน ฉันไม่คิดว่าวิธีนี้จะให้ความพึงพอใจในที่สุด คุณต้องเข้าใจตัวเองให้ชัดเจน วิธีที่ฉันคิดว่าดีคือ ลองจินตนาการว่าคุณอายุ แปดสิบ แล้ว มองย้อนกลับมาดูชีวิต คุณจะอยากให้ความเสียใจในชีวิตน้อยที่สุด ส่วนที่ ห้า การตัดสินใจและการวางแผนระยะยาว วิธีนี้จะช่วยคุณในการตัดสินใจทางธุรกิจ หรือการตัดสินใจเรื่องครอบครัว ยกตัวอย่างฉันเอง ฉันมีลูกอายุ สิบสี่ เดือน เมื่อฉันอายุ แปดสิบ ฉันแน่ใจว่าฉันจะอยากเห็นเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ฉันไม่อยากเสียใจเมื่ออายุ แปดสิบ ว่าไม่ได้ทำสิ่งนี้ ไม่ได้มีความทรงจำอันมีค่ากับลูก อีกสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากแนะนำทุกคน คือควรมองการตัดสินใจในระยะยาวเสมอ นี่อาจจะขัดแย้งกับความเชื่อที่หลายคนนับถือ นั่นคือการอยู่ในปัจจุบัน แม้ว่าฉันจะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ ฉันคิดว่าคนเราควรวางแผนระยะยาวสำหรับอนาคตเสมอ ถ้าคุณทำได้ มันจะให้ความพึงพอใจสูงสุดแก่คุณ นี่เป็นวิธีของฉัน ฉันคิดว่าทุกคนควรหาวิธีที่เหมาะกับตัวเอง มีหลายวิธีที่จะทำให้สำเร็จ แต่คุณต้องหาวิธีที่เหมาะกับตัวเองที่สุด สุดท้ายนี้ ฉันอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า ความหลงไหลคือของขวัญ การทำงานหนักคือการเลือก ความล้มเหลวคือบทเรียน และอนาคตคือสิ่งที่เราสร้างได้ อย่าหยุดหาความหลงไหลของตัวเอง อย่าหยุดเรียนรู้ อย่าหยุดลองสิ่งใหม่ และที่สำคัญที่สุด อย่าหยุดฝัน เพราะความฝันที่ใหญ่โตจะนำพาเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงโลก ขอบคุณที่รับฟัง และอย่าลืมกด subscribe กด like และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ ที่อาจจะต้องการได้ยินข้อความนี้ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ